เพียงเมื่อกี้ท่านอธิการก็พูดนะว่าการศึกษาเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องพอเพียงเนี่ย มันจะมีความหมายว่าอย่างไงและมันควรจะคิดกันยังไงที่จะทำให้ระบบการศึกษาพอเพียง
ครับเออผมคิดว่าที่ คือต้อยเขาเนี่ย ภูมิใจในตัวเองรู้ว่าตัวเองสามารถพัฒนาได้นะครับเรื่องความภูมิใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะถ้าคนไม่ภูมิใจตัวเองแล้วมันจะเรียนอะไรได้ยากแล้วไม่อยากเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าภูมิใจในตัวเองแล้วก็หัดคิดหัดวิเคราะห์เป็นเนี่ยนะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีทางที่จะช่วยเหลือได้ตัวเองได้ต่อไปนะครับจบไปแล้วอาจจะ ไปสมัครงานมาหางานไม่ค่อยได้เนี่ยคุณต้องสร้างงานด้วยตัวเองต้องช่วยตัวเองอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องต้องเป็นลักษณะนี้มากขึ้นนะเพราะผมคิดว่าระบบเศรษฐกิจปัจจุบันแล้วเนี่ยมันไม่ส่งเสริมการจ้างงานนะนะระบบที่มัน เน้นการลงทุนต่างชาติมากเนี่ยมันจะเน้นใช้เครื่องจักรใช้คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆแล้วมันแข่ง นะคุณต้องเก่งภาษาอังกฤษต้องเก่ง ต่างๆเขาถึงจะรับคุณอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันมันก็แข่งขันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้คนเนี่ยพยายามที่จะ หาทางช่วยตัวเองได้แล้วก็เข้าใจว่าใน เศรษฐกิจสังคมไทยแบบนี้คุณจะอยู่รอดได้อย่างไรนะจะอยู่รอดตรงไหนแล้วก็คิดถึง คนอื่นด้วยนะครับมันไม่ได้อยู่รอดแบบเอาเปรียบเขาเนี่ยอยู่รอดแบบ ร่วมมือกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียงหรือแนวหรือปรัชญาที่บอกว่ามีความพอประมาณตรง แล้วก็มีเหตุมีผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันเนี่ย ในระบบการศึกษาเนี่ยจะออกแบบยังไง
เวลาเราพูดถึงประเด็นใหญ่ๆอย่างเช่นปัญหาเรื่องการศึกษาหรือเราจะไปเรื่องอื่นๆต่อไปก็ดีนะจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่เป็นที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าขณะนี้เราพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่า แนวปรัชญาในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ ตามแนวพระราชดำริเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็พูดมากพูดบ่อยนะอาจารย์ก็ใช้คำว่าจัดงานบ่อย แล้วก็ อธิบายอยู่เป็นระยะระยะว่า ไม่ได้ขัดกับทุนนิยมนะไม่ได้ขัดกับโลกาภิวัตน์นะคล้ายๆกับที่เราพูดอยู่บนนี้นะครับ แต่ว่า เท่านั้นเนี่ย มันมันไม่พอ เพราะว่าขณะนี้เนี่ย ยังไม่สามารถทำให้ประชาชนหรือคนทั่วไปเข้าใจโดยการจับ ว่าแล้วในชีวิตจริงเนี่ย จะทำอะไร ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ความพอ ไหนอย่างไร นั้นผม คิดว่าวิธีการที่จะที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยอย่างอาจารย์ แบบระบบการศึกษาเนี่ย บางทีอาจจะต้องต้อง คือเรามักจะอธิบายเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอย่างศึกษาเนี่ยเขาจะเริ่มอธิบายจากจากบุคคลก่อน หรือว่าในขั้นที่หนึ่งก่อนบอกว่าเอา ทำในสิ่งที่คิดว่าจะมีพอกินพอใช้ แล้วก็มีการค้าค้ากับชุมชนใกล้เคียงก่อนอะไรต่างๆแล้วค่อยว่าไปถึงขั้นสุดท้ายที่จะที่จะเป็นขั้นที่ก้าวหน้าที่สุดที่อาจจะไปถึงเรื่องการค้าระหว่างประเทศหรืออะไรก็ ใจผมวันนี้เนี่ยถ้าจะให้การจับต้องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเป็นจริงเนี่ยต้องเร่งตอบโจทย์จากขั้นที่สามย้อนกลับลงไป เพราะเวลานี้ทุกคนใช้ชีวิตอยู่เนี่ย โลกาภิวัตน์มันแรง นะครับเมื่อสักครู่อย่างท่านคณบดีก็บอกเลยเดี๋ยวนี้ อังกฤษใครรู้คอมพิวเตอร์เนี่ยโอกาสก็ดีกว่าคนอื่น อันนี้มันเป็นโจทย์ซึ่งมันเป็นความเป็นจริงของสังคมในปัจจุบันของโลก นะ คนคิดในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงย้อนกลับ ในแง่ของภาคการพัฒนา นะนั้นเรื่องการศึกษา นะครับถามว่าปัจจุบันเนี่ยระบบการศึกษาเนี่ยปัญหาคืออะไร ผมก็ ต้องขันที่ยังขาด อภิบาลเนี่ย ระบบการศึกษาเราไม่ได้ไปตอบโจทย์ที่เป็นพื้นฐานของเป้าหมายของการศึกษา ให้คนมีทักษะความรู้ และ ความรู้ ที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ถูกสร้างขึ้นมาเป็นระบบแข่งขันอีกระบบหนึ่ง เพื่อไปสู่การมี นะครับ มันน่าสนใจ คดียุบพรรคเนี่ย เรื่องใหญ่เลยก็คือจ้าง มาลงสมัคร ผู้แทนเนี่ย ก็น่าสนใจเพราะว่าสืบพยานไปเนี่ยนะครับก็จะมีพยานกลุ่มหนึ่งคือผู้สมัครที่ ให้มาสมัครเนี่ย ถามว่าคุณสมบัติคนเหล่านี้ ต้องจบปริญญาทุกคนนะครับ เพราะไม่งั้นตามรัฐธรรมนูญปีสี่ไม่ได้ ปั๊บเนี่ยพอ ว่า วัน
อืม
ไอตอนกรอก ทำย้อนหลังไปเอะใจบ้างไหมไม่ได้คิดอะไร แล้วคิดบ้างไหมว่าไปสมัครแล้วต้องหาเสียงต้องแข่งขันจะทำยังไงไม่ได้ ทีนี้ก็มี พี่พวกที่วางแผน หาคนพวกนี้มาสมัครคือพวกที่จบ โอ้โหรู้ข้อกฎหมายหมด
อืม
เป็นสมาชิกทำไงไปแก้ทะเบียนข้อมูลใน ของกกต.ได้ นะครับให้ อย่าง ซักไปซักมา ผมจำถามคนเหล่านี้ว่าเอ๊ะคุณรู้ทุกเรื่องเลยแล้วทำไมคุณไม่สมัครเอง ไม่จบปริญญาครับ อ้าวท่านท่านผมให้เห็นภาพเลยผมไม่ได้พูดเรื่องการเมืองเลยนะผมให้เห็น ทักษะไปทำของพวกนี้ผิดถูกอีกเรื่อง หนึ่ง ไปวางแผนทำทุกอย่างคนจบปริญญาเป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกนำมาใช้ในการเคลื่อนไหว นะครับอันนี้คือสิ่งซึ่งซึ่งน่ากลัวนะครับแล้วก็ วิจารณ์กันเยอะเรื่องของ มหาวิทยาลัย แข่งขันกัน คุณภาพได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง นะครับระบบ เรียนครบจบแน่ ตอนนี้เป็นจ่ายครบจบแน่เนี่ย นะ ซึ่งเชื่อว่าไม่มีนะครับแล้วก็อีกหลายแห่งที่พยายามรักษาคุณภาพอยู่ไม่มี ต้องยอมรับว่า อาการไปทางนั้นแล้ว นะครับเหมือน การศึกษาขั้นพื้นฐานเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวนี้ ซ้ำชั้นเนี่ยยากนะครับ เขาไม่ให้ซ้ำนะครับ กันจนเรียกว่าจนจนจนไม่ให้ซ้ำ นะ ขึ้นมาว่าสรุปแล้วเนี่ยเอ๊ะเราเรียนไปเพื่อความรู้หรือเรียนไปเพื่อให้มันครบ ใบปริญญามันต้องย้อนกลับไปไปหลักการพื้นฐานแล้วก็ตรง เริ่มต้นว่าระบบการศึกษาต้องตอบโจทย์อะไรผมเองเป็นคนหนึ่งซึ่ง พูดทีไรบางทีก็ขัดใจหลาย ประเทศไทยจะมีคนที่จบด็อก ผมไม่เคย คิดครับไม่เคยคิดเลยผมคิดแต่ว่า บางคนเนี่ยจบด็อกเตอร์ ไปเป็นนักวิจัยสร้างองค์ความรู้นะครับทางวิชาการเป็นผู้นำ จะจบระดับปริญญาโทก็ จำนวนหนึ่งก็จบ มีความรู้เพียงพอที่จะไป อาชีพการงานที่อาจจะต้องใช้ความคิดแต่อีกจำนวนมากเนี่ยพูดตรง ความจำเป็นเลย ขอให้จบไปแล้วเนี่ยมีทักษะ ในการที่ งานสร้าง มูลค่าและคุณค่า เพื่อที่จะ มีของตัวเองได้ นี้เนี่ย ปรากฏว่า ระบบการศึกษา จำนวนมากหางานทำไม่ได้ ขณะที่ภาคธุรกิจ นะครับปรากฏว่าจบบริหาร มีธุรกิจให้บริหาร ไม่มีงานให้ทำ แต่ว่างานที่เป็นงานทักษะอาจจะระดับกลางๆเนี่ยกลับหาคนทำไม่ได้แล้ว นะครับนี่คือความไม่สมเหตุสมผลของของระบบการศึกษาที่จำเป็นจะต้องมีการ